สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากระชับนะคะ เป็น lower body workout นะคะ ใช้ dumbbell ค่ะ เราจะเน้นที่ขาก้นนะคะ แล้วก็หน้าท้องกันค่ะ จะจะแบ่งทั้ง ยี่สิบ นาทีนี้ออกเป็น circuit นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ circuit ค่ะ แต่ละ circuit ก็จะมีทั้งหมด ห้า ท่าค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ dumbbell ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีหลายคู่นะคะ สามารถที่จะเอามาใช้เพิ่มน้ำหนักกันได้นะคะ อย่างแจค่ะ จะใช้ dumbbell สิบ ปอนด์ สิบห้า ปอนด์ ยี่สิบ ปอนด์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีสามารถที่จะใช้ขวดน้ำได้ หรือว่าใช้ dumbbell ที่ที่เรามีก็ได้ค่ะ ก่อนที่จะเล่นอยากให้ warm up ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ สำหรับการเล่น weight training นะคะ เราจะเริ่มท่าแรกที่ dumbbell goblet squat ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ สี่สิบ วินะคะสำหรับท่านี้ สำหรับท่า dumbbell goblet squat นะคะ ให้เราใช้ dumbbell หนึ่งข้างค่ะ เราจะถือ dumbbell เอาไว้ที่บริเวณช่วงประมาณอกนะคะ แล้วเราก็จะยืนแยกขากว้างออกประมาณช่วงหัวไหล่ค่ะ เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตอนที่เราลงเนี่ยหายใจเข้า ตอนที่เราขึ้นหายใจออกค่ะ เข่าเนี่ยไม่หุบเข้ามาหากัน
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
เราพัก ยี่สิบ วินะคะ ถัดไปเราจะไปเล่นท่า Sumo Squat ค่ะ ท่านี้เราจะแยกขากว้างนะคะ จะกระชับทั้งส่วนล่างของ body เลย จะได้ต้นขาด้านในก้นหลังขาด้วย จะรู้สึกว่าเล่นท่านี้นี่ feel มากๆเลยค่ะ เป็นการ activate กล้ามเนื้อได้หลายๆส่วนมากๆเลย ชอบมากนะคะ เราจะเปิดปลายเท้าออกนะคะ แล้วก็จะยืนแยกขากว้างกว่าช่วงหัวไหล่นะคะ โน้มตัวไปข้างหน้าเยอะๆนะคะ เอาตัวน้ำหนักเนี่ยลงที่ส้นเท้าเยอะขึ้นด้วย ดันสะโพกไปข้างหลังนะคะ โดยที่พยายามทำให้หลังของเราเนี่ยยังตรงอยู่นะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดนะคะ แล้วก็พยายามกดเท้าลงไปนะคะ ไม่ยกเท้าขึ้นมานะ ใกล้ครบแล้วค่ะ เราจะไปต่อที่ท่าที่สามกันนะคะ ใกล้แล้ว
Open eye, feel the waves cut through.
ท่าที่สามนะคะ Dumbbell Lateral Lunges ค่ะ เราใช้ dumbbell แค่หนึ่งข้างนะคะ เราจะถือไว้เหมือนกับท่าการที่เราเล่น Goblet Squat เมื่อกี้เลย แต่ว่าเราจะมีการดันสะโพกนะคะ ดันตัวของเราเนี่ยไปทางซ้ายขวาค่ะ เพื่อที่จะทำให้ตัวด้านขาด้านในของเรานะคะ ได้รับการกระชับมากขึ้นค่ะ ตอนที่เราดันนะคะ พยายามผลักตัวออกไปข้างหลังเยอะๆ โดยที่ขาที่ย่อลงมาค่ะ พยายามที่จะให้เขาทำมุม เก้าสิบ องศา แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งตึงค่ะ ครบค่ะ พัก ยี่สิบ วิค่ะ แล้วเหลืออีกสองท่าสำหรับ circuit หนึ่งค่ะ สำหรับท่านี้ค่ะ Dumbbell Lunges ค่ะ เราจะถือ dumbbell ไว้นะคะ เหมือนกับท่าเมื่อกี้เลย แล้วเราก็จะย่อลงมา ตอนที่ย่อลงมาค่ะ พยายามทำให้ขาด้านหน้าค่ะ ทำมุม เก้าสิบ องศา แล้วก็หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า สามารถที่จะกดลงไปนะคะ เอ่อ ถึงพื้นได้เลยนะคะ แต่เราต้องรู้สึกว่ารักษา balance ของเราไว้ด้วย
Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับ circuit หนึ่งนะคะท่า dumbbell glute bridge ค่ะ เป็นท่าประจำของคนที่อยากเล่นก้นเด้งเลยนะคะ เราจะลงไปนอนหงายกับพื้นค่ะ แล้วก็ชันเข่าขึ้นมา วาง dumbbell เอาไว้นะคะ วางเท้ากว้างกับสะโพกนิดนึงนะคะ เราจะเปิดปลายเท้าออก แล้วก็ตอนที่เราดันสะโพกขึ้นให้ใช้ส้นเท้าดันนะคะ พอขึ้นสุดค่อยๆผ่อนลงค่ะ หายใจออกตอนดันสะโพกขึ้นค่ะ เก็บคอไว้ เก็บคางเพื่อไม่ให้หลังเราแอนช่วยนะคะ เก่งมากค่ะ ทุกคนคะจบเซตหนึ่งนะคะ เป็น circuit หนึ่ง ต่อไปเราจะพัก สามสิบ วิค่ะ แล้วไปต่อ circuit สองกันค่ะ ระหว่างนี้พักจิบน้ำนะคะ เช็ดเหงื่อได้ ถ้าใครอยากจะพักนานกว่านี้นะคะ สามารถพักได้จนถึง หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ สำหรับเซตสองนะคะ เราจะเริ่มที่ dumbbell sumo squat ค่ะ ตอนลงค่อยๆแรงต้านนะคะ ใช้แรงต้าน แล้วก็พยายามกดส้นเท้าลงกับพื้นนะคะ อย่าพยายามยกส้นเท้าขึ้นมานะคะ แล้วก็กระจายน้ำหนักให้ดีค่ะ ตอนลงมาส้นเท้าเข่าสามารถที่จะเลยปลายเท้าได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราแล้วก็หลังของเราเนี่ย เอ่อ ขนานกันหรือเปล่านะคะ พยายามหลังตรงเอาไว้ค่ะ พยายามรักษาแกนกลางให้แน่นนะคะ เพื่อนๆ เกร็งท้องเอาไว้ตลอดนะ เชิดอกขึ้นเพื่อไม่ให้หลังงอนะคะ เยี่ยมมากค่ะ จบนะคะ หนึ่งท่า ท่าต่อไปค่ะ เป็น dumbbell deadlift ค่ะ สู้ๆนะคะ อย่าเพิ่ง give up นะ
Can I be your superhero? Superhero.
สำหรับการเล่น dumbbell deadlift นะคะ พยายามให้สันหลังเป็นเส้นตรงกับหน้าแข้งนะคะ เราจะงอหัวเข่า หย่อนก้นให้ต่ำนะคะ แล้วก็เราจะวาง dumbbell ลงมาที่ทางด้านหน้า ขาของเรานะคะ หายใจออกแล้วตอนเข้า แล้วก็หายใจเข้าตอนขึ้นมายืนค่ะ พยายามไม่งอหลังนะคะ เราจะรู้สึกเลยว่า feel ที่กล้ามเนื้อก้นนะคะ แล้วก็หลังขามากๆนะคะ
Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me.
สลับไปใช้ dumbbell ที่ตัวเองไหวนะ สำหรับ lunge นะคะ เป็น lateral lunge นะคะ เราใช้ dumbbell หนึ่งข้างค่ะ เราจะทำสลับ ไปทางซ้ายทางขวานะคะ พยายามหย่อนก้นไปทางด้านหลังนะ ขาอีกข้างหนึ่งตึงค่ะ เพื่อเป็นการ เปิด inner thigh ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ได้ที่ก้นด้วย ต้นขาด้านใน ต้นขาด้านในของใครที่ย้วยๆนะคะ แล้วก็ไม่กระชับนะคะ เล่นท่านี้นะคะ จะได้โดนกล้ามเนื้อที่อยู่ในส่วนด้านในของต้นขาค่ะ
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh.
เกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดนะคะ แล้วก็พยายามกดเท้าลงไปนะคะ ไม่ยกเท้าขึ้นมานะ ใกล้ครบแล้วค่ะ สลับมาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ทำให้ครบทั้งสองข้างนะคะเพื่อนๆ สังเกตว่าหลังของเราจะต้องตรงไว้ตลอดนะคะ หายใจออกตอนขึ้นนะคะ หายใจเข้าตอนลง อีกท่าเดียวนะคะ จะได้พักเซตนี้แล้ว ท่าสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ circuit สองค่ะ Dumbbell Single Leg Glute Bridges ค่ะ เราทำขาข้างขวาก่อนนะคะ เราจะยกขาแล้วก็ยกก้นขึ้นนะคะ หายใจออก ยกขึ้นสูงๆเลยค่ะ เกร็งก้นเอาไว้ เอา dumbbell วางไว้เพื่อที่จะเพิ่ม challenge ให้มากขึ้นนะคะ สลับไปทำขาซ้ายค่ะ เราต้องเก็บคอไว้เก็บคางไม่ให้หลังแอ่นนะคะ ไม่งั้นจะไม่โดนก้นนะ เยี่ยมมากค่ะ ให้พักแล้วค่ะ สามสิบ วิ
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Circuit สาม เราจะปั้นก้นรัวๆเลยนะคะ เราจบในการเล่นขากับหลังขาแล้ว ขอต่อที่ท่าแรกนะคะ เป็น dumbbell clamshells ค่ะ เราจะวาง dumbbell ไว้ตรงขาที่อยู่ด้านบนนะคะ เราจะสลับมานะคะ เป็นนั่งตะแคงนะคะ วางข้อศอกเอาไว้ค่ะ จะเปิดขาออก กว้างๆนะคะ แบะออกมาเหมือนขากบค่ะ ใช้ dumbbell เป็นแรงต้านนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็จะสลับมานะคะ ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ จะได้ balance กัน เกร็งแล้วก็บีบ squeeze ก้นเอาไว้ตลอดเลยนะคะ
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.
เยี่ยมมากค่ะ เราจะพักสั้นๆนะคะ พักแค่ สิบ วินะ เราไปต่อท่าที่สองกันนะคะ เป็น Dumbbell Donkey Kick to Fire Hydrant นะคะ เริ่มที่ขาขวาก่อนเลย Donkey Kick นะคะ เราจะคุกเข่าค่ะ วางมือทั้งสองข้างไว้กับพื้นนะ แล้วก็ข้อมือกับหัวไหล่ตรงกัน หัวเข่ากับข้อสะโพกก็ตรงกันเช่นกันนะ ถ้าใครไหวเอา dumbbell วางหนีบไว้ที่หลังขานะคะ ก็จะเพิ่ม challenge มากขึ้นนะ เก็บหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องไม่แอนหลัง มองไปที่พื้นนะ เตะขาขึ้น ไปทางด้านหลังก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเปิดออกไปทางด้านข้างนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้สลับไปให้เกร็งที่ก้นตลอด เวลาขึ้นหายใจออก แล้วก็ตอนผ่อนลงหายใจเข้า เราพัก ยี่สิบ วิค่ะ และไปต่อท่าเดิมนะคะ แต่คนละข้างกันนะคะ ต่อฝั่งซ้ายกันนะ เริ่มค่ะ ไปต่อฝั่งซ้ายเลยทำเหมือนเดิมนะ ตอนที่เราแบกขาออกค่ะ เราพยายามให้เข่าอยู่สูงเข้าไว้นะคะ เกร็งเยอะๆเลยนะคะ เกร็งที่หน้าท้องนะคะ หลังไม่แอ่น เกร็งแล้วก็บีบหน้าท้องเข้ามาเสมอที่ทำค่ะ เตะออกหายใจ ออกนะคะ แล้วก็ตอนผ่อนลงหายใจเข้า ท่าสุดท้ายของ circuit สามแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเล่นหน้าท้องกันนะ เยี่ยมมากค่ะ เราพัก สามสิบ วินะ เดี๋ยว circuit สี่ค่ะ เป็น circuit สุดท้าย จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะทำแล้วได้ผลมากขึ้นนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าอยากจะ feel มากขึ้น สามารถต่อที่ สองถึงสาม เซตนะคะ ให้มันรวมกันเป็น สองถึงสาม เซตสำหรับ circuit นี้ได้เลยนะคะ circuit ที่สี่ค่ะ จะมีทั้งหมด หกท่านะ เริ่มท่าแรกค่ะ เราจะ plank นะ เป็น plank shoulder dumbbell tap ค่ะ ตอนที่เรา plank พยายามกดก้นลงมานะคะ ไม่ให้โด่งนะ แล้วก็การที่เราเกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ จะช่วยให้เรารักษา balance ได้ด้วยนะคะ เราจะยกมือแตะสลับ dumbbell นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของเรานะคะ พยายามตามองไปข้างหน้านะคะ ตามองตรงลงมานะคะ ที่ด้านหน้านะคะ ไม่แอนแล้วก็ไม่เงยหน้าเดี๋ยวปวดคอค่ะ burn กันต่อเนื่องกับท่านี้เลยนะคะ Dumbbell Russian Twist ท่านี้เราบิดเยอะๆนะคะ ยิ่งบิดเยอะจะ feel ที่ obliques นะคะ กล้ามเนื้อที่เป็นหน้าท้องด้านข้างค่ะ ใครอยากร่อง สิบเอ็ด ชัดๆนะคะ แล้วก็มีเอวที่กระชับนะคะ เราต้องเล่นท่า Russian Twist เลยค่ะ ให้เราแอนตัวไปข้างหลังนะคะ เอนตัวไปข้างหลังเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้น้ำหนักมันลงที่หน้าท้องของเราทำงานมากขึ้น บิดเยอะๆค่ะ บิดเข้าบิดออกแต่ห้ามกั้นหายใจเด็ดขาดเยี่ยมมากค่ะ เราพักสั้นๆนะคะ พักแค่ สิบ วิ เราไปต่อท่าที่ สาม กันนะ เป็นท่านี้เป็น dumbbell in and out ab crunches นะคะ ก็คือเราวาง dumbbell ไว้ตรงกลางแหละ แล้วเราก็จะ crunch โดยที่เราจะยกขาสลับมาเป็นเหมือนกับ in and out นะคะเราเหลืออีกแค่ สาม ท่าเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ สู้ๆกันนะคะ ท่านี้ค่ะ เป็น dumbbell full sit up นะคะ เราจะถือ dumbbell ไว้ที่อกนะคะ แล้วเราก็จะยกตัวขึ้นมาเป็น full sit up ค่ะใกล้จบเซตนี้แล้วนะเพื่อนๆ สู้ๆนะคะ ต่อไปค่ะท่า Basic Crunches นะคะ ดูเหมือนจะ basic นะ แต่ว่าท่านี้เนี่ยเราถ้าเราทำถูกต้องนะ เราจะ feel ที่หน้าท้องมากๆเลย นอนราบแล้วงอเข่าขึ้นมานะคะ ยกตัวขึ้นใช้แรงจากท้องด้วย ไม่จำเป็นที่จะต้องยกสูง จนศีรษะถึงเข่านะคะ แล้วก็พยายามอย่าใช้แรงจากแขนในการดึงคอนะคะ เดี๋ยวจะปวดคอค่ะ สำหรับท่าสุดท้ายนะคะ plank ค่ะ เราจะ plank แต่เราก็จะใช้แขนของเราอะค่ะ ดัน dumbbell ไปทางด้านข้าง balance ไว้ แล้วก็ดัน dumbbell กลับมานะคะ ดันเข้าดันออกแบบนี้ค่ะ โดยที่พยายามให้ตัวเรายังนิ่งอยู่ ท่านี้จะโดน core muscle ด้วยนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่แกนกลางของเรานะคะ เห็นไหมคะว่าจบแล้ว ยี่สิบ นาทีไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไหวนะ สามารถทำต่ออีก หนึ่งถึงสอง เซตได้นะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้แจด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย